นะครับสวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงนะครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วครับตาหนุ่มมาอีกแล้วนะครับผม นะครับพบพ้อหน้าผมกันอยู่ในช่องของ Tanum Channel เด้อครับเด้อ นะครับผมก็เลิกงานแล้วครับผมเลิกงานแล้วนะครับผมมื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปคือเก่าผมนั่นแหละนะครับผมเนาะฝากนะครับ พี่น้อง FC เฮานะครับที่เข้ามาใหม่ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ตาหนุ่มหน่อยเด้อครับเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปของผมต่อๆไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมถ้าบ่มีคนคอมเมนต์นะครับถ้าบ่มีคนติดตามผมก็ จักสิเฮ็ดคลิปไปเพื่อหยังนะครับผมเนาะคลิปบางคลิปผมก็เป็นประโยชน์นะครับคลิปบางคลิปผมก็บ่เป็นประโยชน์นะครับผมแต่ผมก็สิพยายามนะครับ ทำคลิปให้มันเป็นประโยชน์หลายขึ้นหลายขึ้นนะครับเพื่อ FC เฮานะครับผมเนาะนะครับ FC อยากให้ผม เฮ็ดคลิปอันหยังนะครับก็บอกมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าผมเฮ็ดคลิปได้นะครับ ถ้าผมไปหาข้อมูลได้นะครับผมพร้อมที่สิ เฮ็ดคลิปทำเป็นคลิปทำเป็นคอนเทนต์ออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม มื้อนี้นะครับเลิกงานมากะอยู่หน้าคือเก่านั่นแหละพี่น้องนะครับ กะ อยู่สระคือเก่านะครับยืนอยู่ริมสระน้ำสระเลี้ยงปลาผมนั่นแหละเฮ้ยปลาหมอชุมพรผมนั่นแหละนะครับขอโทษหลายๆพี่น้องนะครับจำผิด นะครับผม ตอนนี้คือปลาผมบ่ตายแล้วนะครับบ่นอกน้ำแล้วนะครับผมแก้ไข เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องลองย้อนกลับไปเบิ่งนะครับ สิ่งที่ผมเฮ็ดมาสิ่งที่ผมเจอมานะครับเนาะกะทำตามผมเลยนะครับมันได้ผลนะครับมันได้ผลหลายนะครับผมนะครับจากที่มัน ตายหลายๆนะครับมันกะ ลดน้อยลงนะครับมันก็บ่ได้ตายหลายแล้วนะครับปลาผมเนาะที่เกิดอาการนะครับปลามันนอกน้ำเนาะเฮาต้องฮู้เลยพี่น้องเอ้ยนะครับถ้าเฮาบ่ฮู้บ่ได้นะครับปลาเฮาสิตายเบิดนะครับผมเนาะซื้อมาเลี้ยงอ่ะไผก็เลี้ยงได้พี่น้องแต่ว่าเวลาเจอปัญหานะครับเฮาก็ต้องแก้ไขนะครับถ้าเฮาบ่ฮู้นะครับเฮาก็ต้องเข้าไปหาข้อมูลใน YouTube ไปถามผู้รู้นะครับที่เขาเลี้ยงมาและเขาเจอปัญหานี่นะครับเขาต้องเจอปัญหาแหละพี่น้องเลยนะครับ ถ้าเขาบ่เจอปัญหานะครับ ก็ดีไปนะครับแต่ผมคิดว่านะทุกคนที่เลี้ยงปลา เขาต้องเจอปัญหาแน่นอนครับ นะครับ แหล่งความรู้ที่ดีสุดคือ YouTube แล้วก็ค้นหาจาก Google เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นแหล่งความรู้ที่ดีที่สุดนะครับมีละเกษตรกรหลายต่อหลายคนนะครับที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงปลานะครับบ่แม่นบ่เน้นแต่ปลา หมอปลาหมอชุมพรปลาหมอใบโพธิ์ปลาหมอบังอาลีหรอกครับคือเลี้ยงปลาทุกชนิดนะครับเขาก็บอกวิธีการเลี้ยงบอกปัญหาเจอปัญหาในนี้แก้ในนี้ในนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ผมเจอปัญหามาแล้วก็ผมก็แก้ปัญหาตามที่เขาบอกมันได้ผล 100% มื้อนี้ นะครับ ผมนะครับพยายามค้นหาอีกวิธีนึงนะครับในการลดต้นทุน ในการให้อาหารปลานะครับ คือผมมีความคิดอยู่แล้วนะครับก็คือสิ่งนั้นก็คือใส่หลอดไฟล่อแมลงมานะครับเพราะว่าปลาหมอ มันเป็นปลากิน เนื้อนะครับผมมันจะกินพวกแมงพวก แมลงพวกอย่างนั้นแหละครับ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมอยากลดต้นทุนในการซื้อ หัวอาหารนะครับก็เลยมื้อนี้ก็เลยซื้อ เป็นหลอดไฟแบ็คไลท์มานะครับหลอดไฟล่อแมงดามานะครับ เดี๋ยวผมสิมารีวิวหลอดไฟล่อแมงดานะครับ คอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อว่าแมงดาแมงต่างๆนะครับที่มันอยู่ในตามท้องไร่ท้องนามาสิมาอีหลีอยู่บ่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าอุปกรณ์มันมีอย่างแน่นะครับที่ผมซื้อมาในราคา500กว่าบาทนะครับซื้อจาก Shopee นะครับ ซื้อจากสินค้าออนไลน์นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับ เนาะ นะครับ นะครับที่ผมซื้อมานะครับจะเป็นตัวนี้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ หาซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อตาม Shopee หรือตาม Lazada ก็ซื้อได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับผมพี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งได้นะครับสั่งซื้อได้นะครับเนาะ นี่นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับ หลอดแบ็คไลท์นะครับโซล่านะครับหลอด Compact Spiral นะครับผมเป็น370 วัตต์นะครับตัวนี้เลยนะครับผมมันมีรีโมทให้พร้อมนะครับในกล่องแล้วก็มีแผงน้ำนะครับแล้วก็มีไฟพร้อมนะครับไฟตุ้มนั่นแหละนะครับผมนะแล้วก็มีแผงตัวนี้นะครับ ติดตั้งบ่ยากครับพี่น้องครับเนาะ นะครับเดี๋ยวผมสิ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเด้อมันบอกว่า มันก็มีข้อแนะนำมีอย่างนี้ครับข้อแนะนำนะครับ ควรอ่านข้อมือและศึกษาการใช้งานนะครับให้ใช้กับอุปกรณ์หรี่แสงห้ามใช้อุณหภูมิที่สูงกว่า50 องศานะครับห้ามติดตั้งโคมในที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทนะครับ ควรติดตั้งให้พ้นมือเด็กนะครับห้ามดัดแปลงหรือใช้อุปกรณ์ ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับผมนะกับประมาณนี้เลยครับสินค้าก็มีมอกเรียบร้อยนะครับผมนี่เลยนะครับผมมีรีโมทให้พร้อมนะครับผมเนาะรีโมทอยู่ในกล่องพี่น้องเลย นะครับผมตัวนี้คือผมมารีวิวหน้างานจริงเลยเด้อพี่น้องเด้อผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมันบอกว่าหลอดประหยัดไฟไล่ยุงนะครับ และแมลงนะครับผมมันบอกว่าครอบคลุมบริเวณใช้งานกว้าง 2-3 เมตรนะครับเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดไม่ควรเปิดใช้ร่วมกับแสงไฟทั่วไป นะครับตัวนี้มันกะ หลอดนึงมันกะประมาณอายุการใช้งานของมันกะประมาณ 8,000 ชั่วโมงนะครับ เนาะ อันนี้ครับแบ็คไลท์ นะครับไฟล่อแมงดานะครับผมไฟล่อแมลงต่างๆนะครับแมงขี้ซอนนะครับ แมลงต่างๆเนาะ นี่นะครับตัวจริงเพื่อนนะครับ ผมติดตั้งไปแล้วนะครับผม นี่นะครับผมนี่ คุณสมบัตินะครับมันบอกว่านำไปประยุกต์ใช้นะครับ ได้หลากหลายนะครับเช่นล่อยุงแมลงตรวจสอบธนบัตรปลอมหรือลายนิ้วมือตกแต่งไฟประดับสถานที่ต่างๆอายุนะครับ อายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับผมอาจจะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับ นะครับเอากับเบอร์ของจริงนะครับนี่ครับ ตัวแผงนะครับตัวแผงอยู่นี่นะครับผมติดตั้งกับเสารั้วผมนั่นแหละนะครับแล้วก็มีสายไฟนะครับลงไปนู่นนะครับ สายไฟแล้วก็มีหลอดไฟนะครับพี่น้องเห็นบ่นั่นแหละครับหลอดไฟนะครับ ติดตั้งโดยการนะครับโดยการใช้ไม้ค้ำลงไปแบบนี้นะครับ หรือมีวิธีอื่นนะครับที่พี่น้องสิ เห็ดติดตั้งแบบใดก็ได้ครับผมขอให้ แผงโซล่าเซลล์มันขนานกับให้มันรับได้กับพระอาทิตย์นะครับผมกับประมาณนี้เนาะ นะครับก็ติดตั้งไว้ก็ พยายาม หงายหน้าแผงขึ้นประมาณสัก45องศานี่แหละครับผมให้มันรับกับ แสงอาทิตย์เนาะ นะครับผม อันนี้นะครับ หลอดไฟเพิ่งก็อยู่นั่นนะครับในหลอดไฟมันจะมีถ่านอยู่นะครับผมเนาะมันมีถ่านอยู่ในหัวมันนั่นแหละครับผมเนาะ ไอตัวแผงโซล่าเซลล์ตัวนี้นะครับมันทำหน้าที่นะครับ รวมแสงนะครับรวมแสงแล้วก็เข้าไปชาร์จถ่านที่มันอยู่ในหัวตุ้มหลอดไฟนั่นแหละครับผมเนาะ มันก็มีแค่นี้แหละครับหลักการของมันนะครับผมเนาะมันก็ไม่ได้มีหลักการอย่างหลายครับ ในกล่องมันก็มีแค่รีโมทนะครับเดี๋ยวผมจะแกะรีโมทให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับอาจสิทุลักทุเลจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมารีวิวของจริงเลยครับติดตั้งให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับตอนนี้นะครับนี่ครับรีโมทมัน นี่นะครับมีแค่นี้แหละรีโมทมันนะครับก็มีปุ่มปิดเปิดนะครับ นี่เปิดปุ่มสีแดงกับปุ่ม on off นะครับแล้วก็ปุ่ม auto นะครับกดปุ่ม auto แล้วก็มันก็สีดับสีเปิดอัตโนมัตินะครับพระอาทิตย์เบิดมันก็สิเปิดนะครับแล้วก็ตั้งจักชั่วโมงนะครับผมเนาะมันก็สิมี8ชั่วโมงนะครับ5ชั่วโมง3ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็มี เร่งรีไฟนะครับสิให้มันสว่างน้อยสว่างหลายส่ำใดนะครับก็มีรีโมทควบคุมให้พร้อมนะครับตัวนี้นำนะครับผมเนาะ นะครับอันนี้คือการรีวิวการติดตั้งเบื้องต้นนะครับเด้อสำหรับไฟล่อแมลงนะครับคือของมันเพิ่งมาถึงนะครับผมก็เพิ่งติดตั้งแล้วมื้อนี้แหละครับผมเนาะเดี๋ยวตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมสิมาถ่ายอีกรอบนึงนะครับมารีวิวอีกรอบนึงว่า ไฟ ไต้แล้วจุดแล้วนะครับผม แมลงมันสิมาอยู่บ่นะครับ พวกแมงต่างๆนะครับ ที่มันอยู่ตามท้องไฮ่ท้องนาเฮาเนี่ยนะครับ มันสิมาอยู่บ่นะครับ พี่น้องคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้มันค่ำอีกจักหน่อยก่อนเนาะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม เวลานี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วนะครับ เกือบสิ 2 ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไฟนะครับ ไฟล่อแมงดาผมนะครับ ฝนก็กำลังสิตกแล้วนะครับ นะครับผม ตอนนี้คือผมเปิดไฟจากโทรศัพท์เด้อครับเด้อ ถ่ายไปพร้อมเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลานี่ครับ ทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ ทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะครับว่ามันสิได้ผลส่ำใดนะครับ ไฟล่อแมงดานะครับผม ว่ามันจะมาไหม อุ้ย มาครับผม นะครับผม โอ้ แมงมาครับ นะครับ ปลากินอยู่นะครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับผม แมงมันมานะครับ มาแล้วปลาก็กินแมงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ อันนี้ผมเปิดไฟจากโทรศัพท์นะครับ เป็นแสงแฟลชจากโทรศัพท์นะครับ เนี่ยนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ปลามันเห็นนะครับ ปลาในน้ำมันขยับอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะปิดไฟก่อนนะ ผมจะปิดไฟจากแฟลชก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมปิดไฟจากโทรศัพท์ผมแล้วนะครับ นะครับ รู้สึกแมลงต่างๆนะครับ แมงต่างๆนะครับ มันมานะครับผม นะครับ ถ้ามองผมมองด้วยตาเปล่านะครับ มันจะมานะครับ ไอตัวปลาก็ขึ้นมาตอดกินอยู่นะครับ มันจะมีแมลงมาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ปลาก็ขึ้นมาตอดกินอยู่นะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้นะครับ แมงมันยังมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมเนาะ นี่แหละครับผม ก็ไฟตรงนี้นะครับ ก็น่าจะได้ถึงเกินเที่ยงคืนนะครับ ได้ยินน้องบอกว่าได้เกือบสว่างเลยนะครับ เปิดอย่างนี้แหละครับ มันจะได้ถึงสว่างเลยนะครับผม ก็เปิดล่อแมงมาอย่างนี้แหละครับผม นี่แหละครับ แมงก็จะมาตอมเล่นไฟเนี่ยแหละครับ มันก็จะร่วงลงไปในน้ำนะครับ แล้วปลาก็จะกินนะครับ นี่นะครับผม นะครับ ครับ นะครับ มีแมงมาอยู่นะครับ ตอนนี้คือมันจะมองไม่เห็นนะครับ แมงเล็กๆนะครับผมเนาะ นะครับ ถือว่าโอเคครับผม ถือว่าใช้ได้นะ วันนี้ก็ฝนจะตกแมงมันก็ออกมาเยอะเท่าไหร่นะครับผมเนาะ แต่ผมยังไม่เห็นพวกแมงดา พวกแมงจีซอนอย่างผมยังบ่เห็นนะครับเด้อ เนาะ นะครับ อันนี้คือแผงนะ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก่อนนะครับ แป๊บนึงครับ นี่คือแผงนะครับ อันนี้คือแผงนะครับ นะ ไอตัวข้างล่างก็คือหลอดไฟนะครับ ที่เป็นหลอดตรงเป็นตุ่มอย่างนั้นนะครับ หลอดตุ้มนะครับ ก็เรียกหลอดตุ้มเนาะ ตัวนี้นะครับ ก็สว่างนะครับ สว่างสว่างทั่วเลยนะครับ ผมเนาะ แมลงต่างๆก็มาตอมนะครับ ก็โอเคครับ ผมก็ได้ผลนะครับ ผม ก็ปลาก็ขึ้นมากินอยู่เรื่อยๆครับปลาก็ขึ้นมากินแมงเรื่อยๆนะครับ ยุบยับยุบยับอยู่นะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ ไอพี่น้องเฮาเนาะครับเนาะถ้าอยากลดต้นทุนในการเลี้ยงปลานะครับ สามารถสั่ง ไฟล่อแมลงเนี่ยครับไฟล่อแมลงไฟล่อแมงดาไฟแบ็คไลท์นี่มาติดในสระเฮาก็ได้นะครับ ติดเป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะค่าไฟคือ0บาทนะครับผมบ่มีค่าไฟด้วยพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตาม คลิปรีวิว ไฟแบ็คไลท์นะครับ ไฟแมงดาเนาะไฟล่อแมลงนะครับ เนาะขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ว่าผมซื้อจาก Shopee นะครับผมตัวนี้เนาะนะครับ พี่น้องก็สามารถซื้อมาติดได้นะครับเนาะ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ โชคดีครับมันๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ